บางคนไม่ได้อยากรวย แค่อยากไม่ต้องเครียดตอนสิ้นเดือน แต่ชีวิตจริงมันยากกว่านั้น เมื่อรายจ่ายวิ่งไวกว่ารายได้ และดอกเบี้ยก็ไล่หลังทุกคืนที่หลับตา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ จุดประกายความคิด วันนี้เราอยากคุยกันเรื่องที่ใครหลายคนไม่อยากพูดถึง แต่จำเป็นต้องฟัง นั่นคือเรื่องหนี้ ไม่ว่าคุณจะมีหนี้เพราะเหตุสุดวิสัย หรือเพราะตัดสินใจผิดพลาดในอดีต สิ่งสำคัญคือ วันนี้คุณกำลังหาทางออก และข่าวดีคือมันมีทางออกเสมอ ไม่ใช่แค่ทฤษฎี ไม่ใช่แค่กำลังใจ แต่คือทางออกที่ลงมือได้จริงสำหรับคนเป็นหนี้ หนึ่ง หยุดวิ่งหนี แล้วลุกขึ้นมามองหนี้ให้ชัด ก่อนจะแก้ปัญหาได้ต้องกล้าหันกลับไปมองมันอย่างเต็มตา เริ่มจากเขียนออกมาเลยครับว่ามีหนี้อะไรบ้าง หนี้บัตรเครดิต หนี้ผ่อนของ หนี้นอกระบบ หนี้เพื่อน หรือหนี้ที่จำไม่ได้ว่ามาจากอะไร ระบุยอดหนี้ทั้งหมด ใส่รายละเอียดว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ จ่ายขั้นต่ำกี่บาท คุณต้องรู้ตัวเลขทั้งหมดเพื่อเริ่มวางแผนได้อย่างแม่นยำ เพราะบางทีที่คุณรู้สึกว่า ท้อจนไม่อยากสู้ ไม่ใช่เพราะหนี้เยอะเกินไป แต่เพราะคุณไม่เห็นภาพรวม และนั่นทำให้คุณรู้สึกหมดแรง สอง จัดลำดับความรุนแรงของหนี้ เมื่อเห็นหนี้ทั้งหมดแล้ว ลำดับต่อไปคือ จัดลำดับหนี้ไหนอันตรายที่สุด หลักง่ายๆ ดอกเบี้ยสูง เท่ากับอันตรายมาก เจ้าหนี้โหด เท่ากับเสี่ยงชีวิต หนี้ผูกพันกับทรัพย์ เช่นหนี้บ้านหนี้รถ เท่ากับเสี่ยงเสียของ จัดเป็นสามกลุ่ม หนี้เร่งด่วน ต้องจ่ายทันที เช่นบัตรเครดิตที่ดอกเบี้ยสูง หนี้นอกระบบ หนี้สำคัญ ต้องไม่เบี้ยว เช่นผ่อนบ้าน ผ่อนรถ หนี้ชะลอได้ ยังไม่ต้องเคลียร์ทันที เช่นหนี้ผ่อนโทรศัพท์ หนี้ในครอบครัว เพราะคุณไม่สามารถขอยังเคลียร์ทุกก้อนพร้อมกันได้ คุณต้องเลือกเคลียร์ทีละก้อน และเริ่มจากก้อนที่สร้างภาระหนักที่สุดก่อน สาม หยุดขุดหลุมใหม่ แม้รายจ่ายจะยังมากกว่ารายได้ ข้อนี้สำคัญสุด ต่อให้คุณมีรายได้แค่พอประทังชีวิต ก็ห้ามก่อหนี้เพิ่ม เด็ดขาด บางคุณตกหลุมนี้แบบไม่รู้ตัว รูดบัตรเครดิตเพื่อจ่ายค่างวดบัตรอีกใบหนึ่ง กู้แอปเพื่อหมุนเงินมาใช้หนี้เก่า กู้เงินใหม่เพื่อเอามาปิดหนี้โดยไม่ได้ปรับพฤติกรรม ผลคือหนี้ไม่ลด มีแต่เพิ่ม วิธีแก้คือ หยุดก่อน ไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็น ไม่สร้างหนี้ใหม่เด็ดขาด ลองใช้เทคนิคหักก่อนใช้ สมมุติคุณมีรายได้ หมื่นห้าพัน กันไว้ใช้หนี้ ห้าพัน เหลือหมื่นหนึ่งไว้ประทังชีวิต ต่อให้ตึงมือ แต่อย่างน้อยคุณเริ่มลดหนี้ได้จริง ดีกว่ารูดบัตรอีก สองพัน แล้วต้องจ่ายคืน สามพัน พร้อมดอกเบี้ยในเดือนถัดไป สี่ เพิ่มรายได้แบบเล็กแต่ชัวร์ คุณไม่จำเป็นต้องเปิดธุรกิจใหญ่ หรือเป็นยูทูบเบอร์ล้านวิวถึงจะมีรายได้เพิ่ม คุณแค่ต้องมองหารายได้เสริมเล็กๆ ที่เริ่มได้เลย เช่น ขายของออนไลน์ รับมาขายไปไม่ต้องสต็อก รับงานพาร์ทไทม์เสาร์อาทิตย์ ทำอาหารกล่องขายในออฟฟิศ ทำบัญชี หรืองานพิมพ์ แปลภาษา รับจ้างทั่วไป อาจเพิ่มแค่เดือนละ สองพัน สามพัน บาท แต่ถ้าเก็บไว้โปะหนี้ก้อนเดียวทุกเดือน หนึ่งปีคุณลดหนี้ได้เกือบ สามหมื่น สี่หมื่น บาท เงินก้อนเล็ก แต่ผลลัพธ์ใหญ่มาก ถ้าทำต่อเนื่อง ห้า เจรจาเจ้าหนี้อย่างมีชั้นเชิง จำไว้นะ เจ้าหนี้อยากได้เงิน เขาไม่ได้อยากให้คุณหนีหรือเบี้ยวจนเขาไม่ได้อะไรเลย ถ้าคุณกล้าเจรจาด้วยความจริงใจและมีแผนชัดเจน เจ้าหนี้หลายรายยินดีช่วย เช่น ลดดอกเบี้ย ยืดระยะเวลาผ่อน เปลี่ยนจากขั้นต่ำเป็นยอดคงที่ที่ไหว เทคนิคคือ โทรไปคุยเอง ไม่ใช่รอให้เขาทวง เสนอเงื่อนไขที่ทำได้จริง อย่าพูดลอยๆ ส่งหลักฐานรายได้ค่าใช้จ่ายให้ดูความจริงใจ คุณจะรู้สึกแปลกใจว่า เขาคุยได้ และคุณเริ่มหายใจโล่งขึ้น หก สร้างระบบใหม่ให้กับการเงินตัวเอง เมื่อเริ่มเคลียร์หนี้ได้ทีละก้อน อย่ากลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม คุณต้องมีระบบที่ไม่เปิดโอกาสให้หนี้กลับมาอีก เช่น แบ่งเงินเป็นซอง รายจ่าย ออมฉุกเฉิน หนี้ ชีวิต ติดตามรายรับรายจ่ายทุกวัน ตั้งกฎส่วนตัว เช่น ไม่ผ่อนอะไรอีกจนกว่าหนี้จะหมด เมื่อมีระบบ คุณจะรู้ว่าชีวิตไม่มีหนี้มันเบาขนาดไหน และคุณจะไม่มีวันยอมให้ตัวเองกลับไปอยู่จุดเดิมอีก สรุปอีกครั้ง หนี้คือสถานะ ไม่ใช่ตัวตน คุณมีหนี้ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรกับมัน นั่นแหละคือปัญหา ขอให้คุณเริ่มจากจุดที่ยืนอยู่ และเชื่อว่าหนี้ก้อนนี้เคลียร์ได้ ด้วยมือของคุณเอง ฝากไว้ท้ายคลิป หากคุณกำลังรู้สึกว่าไม่มีทางไป ไม่มีแรงแล้ว จำไว้นะครับว่า ไม่มีหนี้ไหนใหญ่ไปกว่าหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ทุกเดือนที่คุณยังจ่าย ทุกบาทที่คุณยังหารายได้เพิ่ม นั่นคือชัยชนะเล็กๆ ที่จะพาไปสู่ชีวิตใหม่ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ ขอให้คุณปลดหนี้ได้ในเร็ววัน และกลับมายืนได้อย่างภาคภูมิใจ หากสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ช่วยให้คุณเห็นทางออก หรือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้สู้คนเดียว อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อส่งต่อให้กับคนที่อาจจะกำลังต้องการมัน และถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้ในอนาคต กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยนะครับ เพราะทุกตอนของจุดประกายความคิด เราตั้งใจส่งต่อแรงใจ ให้คุณไม่ล้มเลิกกลางทาง แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า ขอให้วันนี้เป็นอีกวันที่คุณเลือกสู้ต่อ